ก็สวัสดีครับวันนี้ก็เราอยู่ใน FORD RANGER นะครับเครื่องยนต์ 2.2 นะครับตู้ถังตอนเดียวนะครับก็ เห็นกันหลายคลิปแล้วเจ้ารถคันนี้ ในวันนี้ก็พาเพื่อนๆมารับชมรอบเครื่องยนต์นะครับว่าเมื่อเราขับที่ความเร็ว 100 ก.m/ชมเนี่ย รอบเครื่องยนต์จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับพอดีมีเพื่อนๆสอบถามมา แล้วก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยครับ ครับเอาไม่ใช่ครับ <laughs> ยังไม่ถึงถนนใหญ่ดีนะครับ แม่เจ็บคอกันเลยทีเดียวเชียร์ ก็วันนี้ก็วันสบายๆนะครับไป บรรทุกปุ๋ยกันวันนี้ ก็ได้มีโอกาสมาถ่ายคลิป รอบเครื่องยนต์นะครับเพื่อนๆสอบถามมา รอบเครื่องยนต์อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ไอ คลิปที่แล้วผมก็ได้ถ่ายเจ้ารีโวไปแล้วนะรีโวนี้เขา ขับที่100นะครับอยู่ที่เกียร์6รอบเครื่องยนต์อยู่ประมาณ 1,600 นะครับ ถือว่าประหยัดน้ำมันใช้ได้ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมขับจริงมันไม่ประหยัดนะ <laughs> หรือว่าผมเหยียบอย่างเดียวก็ไม่รู้นะ เพราะมันขับมันมากเลยรีโวเนี่ยเหยียบพุ่งเหยียบพุ่งกันเลยทีเดียวเชียว มันต้องลากรอบเครื่องยนต์มากนะครับรีโว แต่ Ranger นี่ก็คือต้องลากรอบมาหน่อยเพราะเครื่องมันเล็กนะครับก็ต้องลากกันมั่งไม่เป็นไรครับ ขับมันดีครับลากรอบเนี่ยเจ้า ถ้าพูดถึงการลากรอบเครื่องยนต์นะ ก็ต้องยกให้เจ้า Ranger นะมันลากมันจริงๆนะครับ แต่แรงอาจจะน้อยกว่ารีโวนะครับรีโวนี่ลากไม่ค่อยมันเท่าไหร่แต่ว่าแรงบิดเข้ามาในรอบต่ำนะ เหมาะแก่การบรรทุกของหนักเป็นอย่างยิ่งนะครับยิ่งทางออฟโรดทางในสวนนี่ ก็คือยกให้เขาเป็นอันดับหนึ่งไปเลยครับรีโว แต่ถ้าทางเรียบนี่ก็ต้องยกให้เจ้า Ranger นะครับ Ranger นี่ครับสิงทางเรียบนะครับ เพราะว่ามันเป็น 4x2 นะ นี่ครับถึงถนนใหญ่แล้ว ครับตอนนี้เราก็อยู่บนถนนใหญ่กันแล้ว แล้วก็เราจะไล่ความเร็วไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เกียร์5แล้วครับ เติมลมล้อหลัง70นะครับอาจจะเลื้อยๆนิดนึง ซ้ายปัดซ้ายตีขวาตีนะครับต้องเลี้ยงพวงมาลัยให้ดีนะ ถ้าไม่ได้บรรทุกอะไรก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะครับเติมลม70นะล้อหลัง มันจะเลื้อยๆหน่อย แต่ก็เอาอยู่ พวงมาลัยนะครับต้องคอยประคับประคอง เกียร์6แล้วนะไม่รู้จะถึง100หรือยัง รอบของเขาก็จะสูงกว่าเจ้ารีโวเยอะมากเลยนะ ถ้าเมื่อขับที่ความเร็ว100นะ ถึงหรือยังเอ่ย ถึงยังครับ
แล้ว
ไอ้คนข้างๆก็ไม่ช่วยดูเลย
ถึงแล้ว
ถึง100ยังครับ
ยังค่ะ
ก็ถ้าถึง100 ก็ประมาณ 1,900นะผมว่า
เมื่อกี้ถึงแล้ว
ทางก็ค่อนข้างจะขรุขระนิดนึง ไอ Ranger นี่ขับทางเรียบนี่มันจริงๆนะขอบอก มันไม่ต้องทำอะไรเลยนะช่วงล่างเนี่ย ถ้าเทียบกับเจ้า Revo นะก็คือ ผมใส่ลมล้อหลัง70เหมือนกันเนี่ย Revo นี่โคตรพ่อโคตรแม่ดีดเลยครับขนาดเปลี่ยนโช้คแล้วครับเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนแหนบแล้ว ก็ยังดีดอยู่แต่ว่า Ford Ranger นี่ก็คือ ยังนิ่งๆของมันนะแม้ว่า70แล้วถ้าเทียบกันนะ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะ แหนบมันอยู่ใต้เพลานะ ก็เคยพูดไปแล้วหลายคลิปแหนบอยู่ใต้เพลานี่มันเหมาะแก่การบรรทุกนะครับนิ่มนวลดี ตัวรีโวแหนบมันอยู่บนเพลามันเลยดีดเด้งไป น่าจะเป็นเรื่องปกติของรถยกสูงนะ BT50 Pro ก็ดีดเด้งเหมือนกันนะใส่แหนบ แอดเนี่ย แต่ว่าถ้าบรรทุกหรือว่าลุยออฟโรดนี่ก็คือจะดีมากเจ้ารีโว เจ้า BT50 นะ ถ้ารุ่นอื่นสอบถามมาผมก็ไม่รู้นะเพราะผมไม่เคยใช้ <laughs> ก็ โอ้โหรถมีรถหน้านะครับ ก็จะ 1,900 นะ 1,900 2,000 นะครับถ้าขับที่100เมื่อกี้ ที่เหลือไปเห็นนะ ประมาณ 2,000 ขับที่100ครับ ถือว่าก็ถ้าปกติก็จะกินน้ำมันนะแต่ว่าผมขับ ประมาณ110มันรอบเครื่องยนต์ขึ้นไป 2,000 กว่าเนี่ยมันก็ยังประหยัดดูนะครับ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะเครื่องมันเล็กด้วยก็แล้วกัน เครื่องมัน 2.2 ลิตรเองแล้วก็เป็นเทอร์โบธรรมดานะไม่ได้แปรผันอะไร ก็อาจจะประหยัด รีโวรอบต่ำกว่าก็จริงครับแต่ขับจริงๆมันกินนะ น้ำหนักยางอะไรเท่ากันหมดเลยนะครับเพราะล้อเป็นขอบ17เหมือนกันเท่ากันเลย แค่ต่างกันที่ไอ้นี่เป็นล้อของ Mazda BT50 Pro นะล้อ Revo นั่นก็เป็นของ Revo ยกสูง Prerunner ไปเลย น้ำหนักอะไรก็น่าจะพอๆกันผมว่า แล้วมันเป็นรถยกสูงแล้วมันต้านลมด้วยอันนี้ก็อาจจะมีส่วนเกี่ยว ที่ทำให้อัตราการกินน้ำมันของ Revo นี่มันกินมากกว่า Ranger นะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับก็คือ มันก็เราอย่าไปซีเรียสมากครับรอบเครื่องยนต์ ก็เหยียบๆครับช่วงนี้น้ำมันถูก ก็เหยียบกันได้ตามสบายเลย ถ้าพูดถึงการขับสนุกนะในรถตอนเดียวนะรถตอนเดียวนะ ต้องย้ำมันเป็นตอนเดียวนะครับถ้าขับสนุกก็ผมว่า Ranger นะขับสนุกแม้ว่าเครื่องยนต์จะไม่ได้แรงอะไรมากนะครับแต่ว่ามันขับแล้วมั่นใจสนุกดี แต่ถ้าเร่งแซงอะไรพวกนี้มันก็จะไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ มันต้อง ลดเกียร์ต่ำกัน ค่อนข้างจะเยอะเลยต้อง change เกียร์กันนะเร่งรอบเยอะๆแต่ว่าขับมัน Ranger เนี่ย ถ้าเทียบกับ Revo ก็คือ Revo ก็อาจจะมันขับไม่ค่อยสนุกนะพวงมาลัยมันระยะฟรีมันเยอะนะเคยทำคลิปเกี่ยวกับพวงมาลัยไปแล้วนะสามารถไปหาชมกันได้นะ มันระยะฟรีค่อนข้างจะเยอะนะครับระยะเนี้ยไปออกนอกเรื่องเป็นพวงมาลัยเฉยเลยนะครับ <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็อยากให้มันมีนาทีเยอะๆหน่อย มาพูดไปเรื่อยเปื่อยนะ ของ Ford นี่ระยะฟรีน้อยนะมัน กับ BT 50 Pro นี่ก็คือเหมือนกันนะครับ แต่ต้องเป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะ ที่ผมเคยขับมาพวงมาลัยมันเบาดี มีคนถามว่าแล้วพวงมาลัยเบาแล้วมันจะนิ่งเหรอพี่มันจะนิ่งได้ไง นี่มันก็นิ่งนะไอ้ Ranger นี่พวงมาลัยเบากว่า Revo หลายเท่าเลยนะ นิ่งมากเลยนะ มันเป็นพวงมาลัยแบบธรรมดานะครับ ไม่ใช่ไฟฟ้านะถ้าตัวใหม่ไฟฟ้านะ แหมตัวใหม่นี่มันน่าจัดมาชนกับเจ้า Revo จริงๆเลยนะครับเนี่ย ตัวขับ4ของเขานะ ก็คืองบประมาณยังไม่ถึงนะครับ เป็นที่น่าเสียดายนะถ้าเป็น 4x4 เหมือนกันนี่อาจจะเอามาเปรียบเทียบกันได้อย่างสูสีคู่ขี้เลยครับได้เครื่องยนต์ใหม่ 160 แรงม้านี่ น่าจะพอพัดพอเหวียงนะครับ ก็คือ Revo นะครับ 2.8 นะครับ 177 แรงม้าแต่ Ford 2.2 นะครับย้ำว่า 2.2 นะครับ 160 แรงม้าแล้วครับแม่เจ้าก็เกือบจะเทียบเทียงกับ Revo ได้นะ แม้ว่าจะน้อยกว่า แรงบิดของเขาจะน้อยกว่าแต่ก็น่าจะ พอฟัดพอเหวียงนะครับถ้าเป็นตัวยกสูง 4 wheel เหมือนกันนะ ตัวนี้มันเป็น 4x2 มันก็เลยเทียบ กันไม่ได้อย่างเต็มที่สักเท่าไหร่นะ แต่ก็เอามาเทียบให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ก็อย่าไปเป็นประเด็นดราม่าอะไรนะ อย่าไป ว่าเขาเลยเขาใช้ฟอร์ดก็นี่ผมก็ใช้ฟอร์ดเหมือนกันนะ <laughs> เดี๋ยวก็อย่าไปว่าเขานะบางทีมีคอมเมนต์มาโอ้โหแม่เจ้ามันจะด่าอะไรกันนักหนา ก็ฟอร์ดก็ดีนะโตโยต้าก็ดีนะมันดีแตกต่างกันไป แล้วแต่จุดแข็งจุดด้อยแต่ละค่ายนะ ส่วนตัวก็ใช้ทั้งสองแบรนด์สองยี่ห้อนี้ก็มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งคู่นะ ใช้ดีทั้งคู่นะฟอร์ดนะเขา เป็นแบรนด์ที่เขาเรียกว่า <laughs> มีประเด็นดราม่าในโลกโซเชียลค่อนข้างเยอะนะเพราะพังกระจุยกระจายกันเลยไม่รู้พังจริงพัง โกหกหรือว่ายังไงนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมอยู่ในคลับ Ford Ranger ก็มี การ ขึ้นยานแม่กันเยอะแยะ ของ Ford นะ แต่ส่วนตัวผมก็ไอตอนเดียวเนี่ยมันไม่ค่อยได้ขึ้นยานแม่เท่าไหร่นะ ไม่ค่อยมีปัญหานะใช้ดี ยอมรับว่าใช้ดีจริงๆช่วงล่างอะไรการบรรทุกอะไรก็ดีนะครับติดที่เครื่องยนต์มันแรงน้อยไปนิดนึง ก็ภาพรวมก็ถือว่าใช้ได้หมดเกียร์เกิร์ลช่วงล่างอะไร ติดที่เครื่องยนต์นิดเดียวครับ แหมถ้าได้เครื่องยนต์160ม้านี่มันน่าลองจริงๆนะไอ้160ม้านี่ผมก็อยากลองกันนะ เดี๋ยวถ้าผมถูกลอตเตอรี่ยังไงก็เดี๋ยวค่อยจัดให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ หรือไม่ก็ถ้า ฟอร์ดนะใจดีก็ จัดได้ครับฟอร์ดใจดี ก็มาคุยกันถึงรอบเครื่องยนต์นะครับคลิปนี้ ออกทะเลไปไกลแล้วก็คุยไปเรื่อยๆดีกว่า ระหว่างเราไปขับรถไปซื้อปุ๋ยนะนี่เอาไปบรรทุกปุ๋ยนะวันนี้60กระสอบนะครับกระสอบละ50กิโล6 5 30ก็3ตันหรือว่า 3,000 กิโล ก็ถือว่าจิ๊บๆครับเคยบรรทุกมาแล้ว มากกว่านี้ก็บรรทุกมาแล้วนะ ถ้าพูดถึงการบรรทุก3ตันนะครับ3ตันเป๊ะๆนะฟอร์ดกับรีโวนี่ก็คือ ต้องยอมรับว่าฟอร์ดดีกว่านะเพราะว่าแหนบมันอยู่ใต้เพลาครับ จะไปเอาอะไรมากครับรถตัวเตี้ยมันบรรทุก ออกแบบมาเพื่อบรรทุกอยู่แล้วนะ ตัวเตี้ยเนี่ยเรื่องบรรทุกเนี่ยเห็นตัวเตี้ยเขาทำคอกทำรถคอกทำรถเพลาลอยอะไรกันเยอะนะ มันสิงในการบรรทุกอยู่แล้ว แต่ถ้าตัว 4x4 ยกสูงเนี่ยมันก็ เอาไว้ลุยในทางออฟโรดนะบรรทุกได้จริงนะแต่ว่ามัน feeling หรือว่าความรู้สึกในการขับขี่ บนทางเรียบเนี่ยมันจะสู้เจ้าไอ้พวก รถ 4x2 แหนบใต้เพลาไม่ได้นะ ก็คือถ้าเลือก 4x4 ก็ต้องทำใจนะเพราะแหนบอยู่บนเพลา จะมีอยู่ค่ายเดียวมั้ง ที่แหนบยังอยู่ใต้เพลานะก็คือนิสสันนาวาร่านะครับ มันก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะนิสสันตัวนี้นะผมว่า อย่าดราม่านะครับแฟนนิสสันนะ มันเฉยๆนะผมว่านาวาร่าตัวใหม่เนี่ย ต้องรอดูตัวminor change นะหรือว่าตัวเปลี่ยนโฉมนะ มันก็ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนโฉมเลย ปี 2020 แล้วก็ยังไม่เปลี่ยนโฉมนะครับ ถ้าเปลี่ยนโฉมอะไรก็เดี๋ยวก็น่าจะสนใจอยู่ ถ้าได้เครื่อง 2.3 นะครับของนิสสัน 2.3 twin turbo นะที่อยู่ในเทอร่านะครับ 190 แรงม้าก็น่าสนใจนะ เพราะแรงนิสสันนี่มันค่อนข้างแรงนะผมว่า เครื่อง 2.3 ลิตรเองแต่ว่า 190 แรงม้า แรงบิดก็ 400 กว่าๆนะ น่าจะเอาอยู่นะนิสสัน แต่ผมไม่เคยเห็นใครเอามาบรรทุกปาล์มนี่ครับแถวขนอมนะ ส่วนมากก็จะเป็นรีโว ซะส่วนใหญ่นะครับรถบรรทุกปาล์ม ขวัญใจชาวสวนจริงๆรีโวเนี่ย รีโวเอย แล้วก็ D-Max มีมากนะครับ D-Max Ford กับสีก็มี โคตรน้อยเลยครับแถวขนอมมีคันสองคันได้มั้งที่เห็นนะ ส่วนมากจะเป็นรีโวสีเทาเยอะนะผมก็สีเทาเหมือนกัน สีเทาสงสัยสวยมั้ง <laughs> รีโวบรรทุกปาล์มเยอะ D-Max ก็มีไม่มากนะตัวใหม่ยังไม่เห็นมันดิ ไม่เห็นใครเอามาขับดิครับแถวขนอมบ้านผมเนี่ย แล้วผมไม่เห็นก็ไม่รู้ ก็ไม่เห็นนั่นแหละ <laughs> D-Max นี่ก็เครื่อง 3,000 น่าจัดเหมือนกัน190 ม้านะแรงบิด450 นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวเชียวแม่เจ้า แต่ว่าแถวอำเภอวิภาวดีนะสุราษฎร์ธานีนะแถวบ้านภรรยาผมนะ ก็ต้องแจ้งกันก่อนนะว่าผมมีภรรยาแล้วมีลูกแล้วนะ <laughs> ก็แถวบ้านผมมันก็เขาใช้ฟอร์ดกันเยอะนะ แถวเอ้ยไม่ใช่ครับแถวบ้านภรรยาผมนะฟอร์ดตอนครึ่ง โฟวิล รีโวก็เยอะนะรีโวเยอะอยู่แล้วเยอะทุกที่ครับรีโวไปที่ไหนก็เห็นแต่รีโวนะไม่ต้องไปว่าเขานะของเขาขายดีตลอดกาล แถววิภาวดีนะอำเภอวิภาวดีจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็เห็น FORD RANGER ตอนเดียวกันเยอะเยอะอยู่พอสมควร ใช้ได้นะฟอร์ด มันราคาไม่แพงด้วย ก็อย่าเป็นประเด็นดราม่านะครับใช้ได้ทั้งคู่ มีดีมีเสียแตกต่างกันไป ลืมบอกอย่างนึงครับฟอร์ดคันนี้ผมก็ได้เคลมไอ้หัวเผานะ ช่วงแรกๆที่ออกมา อยู่ๆมันเร่งเครื่องขึ้นมาเองนะผมก็งงเหมือนกันเป็นหาเหวอะไรกันมันไม่รู้แล้วพอสุดท้ายก็ มันไอ้ไฟฟันเฟืองโชว์เนาะขับไปกระบี่ช่วงนั้น โอ้ผมนี่ใจหายแวบเลยนะครับ มาโดนซะแล้วเกือบโดนขึ้นยานแม่นะครับแล้วก็ดับเครื่องสตาร์ทใหม่แล้วก็เข้าศูนย์นะครับศูนย์หาไม่เจอทีแรก พอหลังๆก็ เรายังไงแล้วลืมแล้วเนี่ยนะ หลังๆก็ต้องสตาร์ทเครื่องนะให้ไฟโชว์นะเพราะว่าศูนย์จับโค้ดไม่ได้
ขับไปสักพักก็หายไม่เป็นของ
ขับไปเป็นหายเป็นหายนะพอไปจับโค้ดรอบหลังนั่นก็คือ
รอบที่สองค่ะรอบแรกก็ใส่กลับบ้าน
จับโค้ดไม่เจอนะพอรอบหลังก็จะเป็นจับเจอก็คือหัวเผานะหัวเผาเสีย
อืม
ผมก็งงว่ารถใหม่นะครับรถใหม่ นะครับเนี่ยช่วงนั้น หัวเผาเสียได้ไงวันนี้
2 ปี
ผมก็งงเหมือนกัน2 ปีเองช่วงนั้น เคลมหัวเผานะครับแต่ว่าเขาให้เคลมดีมากเลยฟอร์ดเนี่ยฟอร์ดสุราษฎร์มิตรแท้นะครับถ้าดูคลิปนี้ก็สนับสนุนได้ <laughs> ฟอร์ดสุราษฎร์นะผมออกสุราษฎร์ฟอร์ดสุราษฎร์มิตรแท้ออโตโมบิลก็ดูแลดีครับ ก็ใช้ได้นะ ผมงงเงินรถใหม่ๆก็คือ BT 50 Pro นะครับ เครื่อง 3.2 นะแต่ว่า ใช้มัน7 ปีที่เข้า8 ปีแล้วหัวเผาไม่เคยพังนะครับ แต่ฟอร์ดแม่เจ้าออก2 ปี หัวเผาพัง1 หัวนะ ผมนี่งงเลยแต่ว่าเขารับประกันให้
หนึ่งในพันเขาบอกหนึ่งในพันที่จะเจอไหม
1 ใน 1,000จริงๆนะเขาบอก แต่ว่าเขาให้เคลมให้ฟรีก็ถือว่าดีไปนะไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะฟรีนะฟรีเราก็มันชอบอยู่แล้วนะครับของฟรี เรามันชาวสวน <laughs> ก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วบางทีเราเจอปัญหานะแต่เขาจัดการหรือว่าเขาเคลมให้เราก็อย่าไปด่าเขามากนะ บางทีมันเป็นที่ QC ไอการผิดพลาดในการผลิตอะไรก็ ให้โอกาสเขานะถ้าซ่อมไม่หายก็ เผารถแม่งเลย <laughs> แต่ผมไม่เผาหรอกไร้สาระนะครับพวกเผารถเนี่ยทุกรถเนี่ยมันเราซื้อมาใช้นะเราก็ซ่อมกันไป ซ่อมไม่ได้ขายทิ้งนะอย่าไปเผาอย่าไปทุบมันเลย ส่วนมากก็นะครับเคลมหัวเผาทีเดียวเลยก็ไม่มีปัญหาอะไร ใช้งานได้มาจนถึงปัจจุบันนี้ก็เข้าปีที่5แล้วนะครับ ถือว่าโอเคฟอร์ด ทีแรกผมก็นึกว่าฟอร์ดเล่นผมแล้วนะครับเนี่ยแต่ไม่นะครับก็ถือว่าดูแลดีครับฟอร์ดมิตรแท้สุราษฎร์ถ้าใครอยู่ในโซนนครศรีธรรมราช หรือว่าในสุราษฎร์ธานีก็ฟอร์ดมิตรแท้ก็จัดได้นะ ถ้าเข้ามาดูก็อย่าลืมนะครับอย่าลืม นะ แล้วก็ว่างๆเดี๋ยวจะไปถ่ายเจ้าตอนเดียว 4 wheel นะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะฟอร์ดสาวกฟอร์ดทั้งหลาย ส่วนตัวชอบฟอร์ดนะครับเพราะว่ามันประทับใจช่วงล่างจริงๆช่วงล่างนี่สำคัญนะครับเครื่องนี้มันแรงไม่แรงก็ช่างแม่ง <laughs> ช่างมาเลยครับ เพราะว่าการขับขี่มันสำคัญนะ เครื่องนี่ก็เอากลางๆพอไม่ต้องแรงมากเรามันชาวสวน ก็คือถ้ามีกี่ม้าก็ติดลมนะรีโว่มันแรงกว่าจริงมันก็ติดลม <laughs> มันติดจริงๆนะ BT 50 Pro 200 แรงม้าครับ470 นิวตันเมตรนะมันก็ยังติดนะ ก็มันติดอยู่นั่นแหละครับถ้ามันไม่นั่นนะ ไม่มีวินนะ บีบแตรทำไม พอดีมีคนบีบแตรนะก็น่าก็ประมาณนี้มันโคตรยาวเลยครับเนี่ย <laughs> พูดกันไปเรื่อยนะ ก็ติดอยู่นั่นนะครับถ้ายางคุณไม่ได้นะไม่มีวินไม่มี diff lock ก็เท่านั้นก็มันจะซีเรียส กี่ม้ากี่ร้อยแรงม้าก็ช่างมันนะครับ เพราะมันขับดีครับ
ปลอดภัยไว้ก่อน
ปลอดภัยไว้ก่อนช่วงล่างนี่สำคัญนะครับผมว่า อันดับแรกๆเลยเราต้องนึกถึงช่วงล่างนะเครื่องยนต์สามารถไปใส่กล่องใส่อะไรก็ได้นะแต่ผมไม่ใส่นะเพราะว่าไม่มีตังค์ <laughs> เพราะว่าไม่มีตังค์นะอันดับแรกไม่ใส่แน่นอน ถ้ามีตังค์ก็อาจจะใส่นะแต่ว่าฟอร์ดนี่มันโมแล้วมันอะไรมันพังแล้วมันทำยากนะ ไฟฟ้าทั้งนั้นเลยครับ ก็คือเซ็นเซอร์ไฟฟ้า
จะกินนาน จะกินนานแล้วนะดูนะ
ครับก็ประมาณนี้นะผมพูดโคตรยาวเลยนะคลิปนี้ โอเค ถ้าว่างๆ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวไปถ่ายคลิป Ford Ranger ตอนเดียว 4 Wheel มาให้ในดูนะ แต่ว่า Ford ก็มันจะมีตัวใหม่แล้วนะครับ ตัว 2021 นะ เป็นตัวหน้าใหม่นะ ไม่รู้จะขนาดไหนอีกนะครับ ก็ถ้าไม่นั้นก็ต้องรอติดตามตัวใหม่ แล้วก็สาวก Ford สาวก Mazda แล้วก็สาวก Toyota นะครับสามค่ายเลยครับก็ใช้ทั้งสามค่าย ใช้งานดีทั้งคู่ทั้งสามนะไม่มีปัญหาอะไร โอเค คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้กัน ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม